สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ากระท้อนออกผลผลิตนะครับ ทางสาขาวิชาจึงมีวิธีการทำกระท้อนลอยแก้วมาฝากกันนะครับ ในขั้นตอนแรกนี้นะครับ เราจะเริ่มนำกระท้อนนะครับ ในผลขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับนำมาล้างทำความสะอาดนะครับ ให้เกลี้ยงนะครับ เพื่อที่จะเตรียมนำไปทำกระท้อนลอยแก้วต่อไปครับ ในขั้นตอนถัดมาครับ เราจะนำน้ำสะอาดนะครับ ใส่เกลือนะครับ ในสัดส่วนตามที่ระบุไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็คนให้ส่วนผสมให้เกลือละลายให้หมดนะครับ ในน้ำที่เราผสมเกลือนี้นะครับ เราจะนำกระท้อนนะครับที่ผ่าแล้ว แล้วก็ในระหว่างการ แกะสลักนะครับ เพื่อที่จะนำไปลอยแก้วนะครับ แช่เพื่อไม่ให้กระท้อน เปลี่ยนสีดำนะครับ หลังจากที่นำกระท้อนมาผ่าครึ่งตามขวางแล้ว แล้วก็จะแช่น้ำที่เราผสมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้กระท้อนดำครับ ในขั้นตอนนี้เราอาจจะปอกไปแล้วก็แกะสลักไปนะครับ ก็จะไม่ปอกทั้งหมดนะครับ ในขั้นตอนถัดมานี้จะเป็นขั้นตอนการแกะสลักนะครับ เริ่มจากนำมีดแกะสลักหรือมีดคว้านนะครับ มา คว้าน เม็ดโดยรอบเอาเมล็ดออกนะครับ ดังภาพนี้เลยนะครับ ค่อยๆหมุนพลิกมีดนะครับ หมุนให้พยายามให้ตัวปลายมีดชิดเมล็ดให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เขี่ยเอาเมล็ดออกครับ ทำไปโดยรอบเลยนะครับ มีดที่ใช้ต้องให้มีความคม นิดนึงนะครับ พยายามหมั่นลับมีดอยู่ตลอดให้มีความคมอยู่เสมอนะครับ เพราะตัวมีดแกะสลักของเราจะโดนยางของกระท้อนจะทำให้มีดหมดคมนะครับ เมื่อ นำเมล็ดออกหมดแล้วนะครับ จากนั้นเราจะเริ่มกรีดนะครับ ทำเป็นรูปดอกไม้นะครับ ก็เว้นจากแนว ตัวร่องของเมล็ดนะครับ มาประมาณ1เซนนะครับ กรีด จิกปลายมีดลงไปประมาณ1เซนนะครับ เป็นรูปดอกไม้โดยรอบนะครับ ทำมือทำมีดนะครับ ตั้งมุมเป็น 90 องศานะครับ จากนั้นย้ำกรีดมีดอีกรอยหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแซะเนื้อบริเวณโดยรอบออกนะครับ ให้เป็นรูปตัวดอกไม้ที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เศษเนื้อตรงนี้นะครับ เราจะเก็บไว้เราจะไม่ทิ้งนะครับ เราจะมา ทำลอยแก้วเก็บไว้เพื่อที่จะนำไปทำน้ำกระท้อนลอยแก้วปั่นต่อไปนะครับ ในขั้นตอนถัดมานี้นะครับ เราจะใช้มีดปอกเปลือกนะครับ โดยรอบ ของผลตัวกระท้อนเลยครับ พยายามใช้มือนะครับ ค่อยๆประคอง ปอกไปโดยรอบนะครับ ในขั้นตอนนี้ถ้าท่านใดไม่สะดวกนะครับ ก็ใช้มีดปอกผลไม้ได้เลยครับ ครับ จากนั้นนะครับเราจะมาจักริมขอบนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวกระท้อนลอยแก้วของเรานะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นสิ่วรูปตัว V นะครับ เราจะ เซาะโดยรอบให้เป็นร่องฟันปลานะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่มีนะครับ ก็เราจะใช้มีดแกะสลักนะครับ บากเป็นรูปฟันปลาโดยรอบได้เลยครับ หรือในขั้นตอนนี้ถ้าท่านใดไม่ทำเป็นรูปฟันปลาก็ได้ครับ ก็สามารถแช่น้ำเกลือเพื่อเตรียมทำเป็นลอยแก้วในขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ เราจะใช้สิ่วรูปตัว V นะครับเซาะเนื้อออกโดยรอบครับ เนื้อที่เซาะออกมานี้ก็จะเก็บไว้เช่นกันนะครับ เราจะไม่ทิ้งนะครับ จะเก็บ ไว้ทำกระท้อนลอยแก้วปั่นต่อไปครับ เมื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เขี่ยเศษออกให้เรียบร้อยแล้วก็แช่ น้ำเกลือที่เราผสมไว้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จในการทำกระท้อนลอยแก้ว ในการเตรียมกระท้อนเพื่อจะทำลอยแก้วต่อไปครับ ในส่วนขั้นตอนถัดมานี้เราจะนำเสนอในกรณีที่กระท้อนมีตำหนินะครับ บริเวณตรงตัวไส้ไม่สวยนะครับ มีลักษณะสีดำนะครับ หรือมีความช้ำๆนะครับ เราจะ แกะสลักเป็นรูปใบไม้แทนนะครับ เพื่อ นำไส้ ตรงกลางออกที่ไม่สวยออกไปนะครับ ก็เริ่มจากในขั้นตอนแรกนี้นะครับ ก็จะคว้านเมล็ดออกเช่นกันนะครับ ใช้มีดแกะสลักค่อยๆหมุนนะครับ เซาะโดยรอบเขี่ยเมล็ดออกนะครับ กระท้อนที่มีตำหนินี้นะครับ ส่วนใหญ่ไส้นะครับ จะเป็นสีดำๆนะครับ แต่ตัวเนื้อโดยรอบก็ยังสามารถรับประทานได้อยู่นะครับ เราก็จะไม่ทิ้งนะครับ เราก็จะเปลี่ยนรูปลักษณะการทำนะครับทำเป็นรูปลักษณะใบไม้แทนครับ จากนั้นเมื่อได้แล้วเราก็จะปอกเปลือกโดยรอบครับ เมื่อปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาแบ่ง กระท้อนที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วเป็น8ส่วนนะครับ เท่าๆกันครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้มีดนะครับเลาะเนื้อบริเวณส่วนที่เสียออกนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะเนื้อตรงนี้ถ้าเราทำเป็นกระท้อนลอยแก้วแบบผ่าครึ่งนะครับ จะทำให้ไม่น่ารับประทานนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นแกะในลักษณะใบไม้แทนครับ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาเริ่มการแกะเป็นใบไม้นะครับ เริ่มจากการเหลาโคนบริเวณโคนนะครับ ให้โค้งมน จากนั้นจะกรีดเป็นร่องเส้นกลางใบนะครับ 1ร่องครับ เส้นด้านข้างจากเส้นกลางอีก1ร่องทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะครับ จะเป็นทั้งหมด3ร่องนะครับ แล้วก็จากนั้นจะจักริมนะครับ ให้เป็นรูปร่องใบนะครับ ทั้ง2ข้างเลยนะครับ อย่างละ2ร่อง ก็จะเป็นวิธีการแกะใบไม้อย่างง่ายนะครับ ในการตกแต่งกระท้อนนะครับ เพื่อให้มีความสวยงามในการนำไปทำเป็นกระท้อนลอยแก้วต่อไปครับ เศษที่เหลือจากการแกะตรงนี้เราก็จะเก็บไว้อีกเช่นเดิมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่ในน้ำที่ผสมเกลือไว้เพื่อไม่ให้กระท้อนดำนะครับ ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยในการเตรียมแกะกระท้อนเพื่อที่จะนำไปลอยแก้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมานี้นะครับ เราจะนำกระท้อนมาลวกในน้ำต้มเดือดนะครับ กระท้อนที่เราแช่ไว้นะครับ ก็ให้ คว่ำให้น้ำออกนะครับ แล้วก็นำมา ลวกในน้ำร้อนนี้นะครับ น้ำร้อนต้มเดือดนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ ใส่ใบเตยเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ให้น้ำเดือด ตั้งไฟให้น้ำเดือด แล้วก็นำกระท้อนลงมาลวกนะครับ การลวกในลักษณะนี้นะครับ จะเป็นการลดความฝาดของตัวกระท้อนนะครับ เพื่อไม่ให้มีความฝาด แล้วก็เป็นการเพิ่มทำให้ตัวกระท้อนมีความนิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการสังเกตว่าได้แล้วหรือยังนะครับ ก็คือตัวกระท้อนจะมีลักษณะการเปลี่ยนสีนะครับ สีของผลกระท้อนจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวผลกระท้อนมีความนิ่มขึ้นนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าท่านใดชอบนิ่มมากหรือนิ่มน้อยก็ขึ้นอยู่กับการแช่ทิ้งไว้ในน้ำต้มเดือดเลยนะครับ เมื่อได้เป็นที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็จะตักออกนะครับ แล้วก็ พักไว้ครับ อันนี้ในคลิปนี้ก็จะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตักออกพักไว้นะครับ โดยคว่ำหน้าเพื่อให้น้ำสะเด็ดออก นะครับ แล้วก็นำมาพักไว้เพื่อให้กระท้อนมีความ เย็นสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะนำไปใส่น้ำเชื่อมเพื่อลอยแก้วต่อไปครับ จากภาพนะครับ ผลกระท้อนเมื่อผ่านการลวกในน้ำร้อนแล้วนะครับ ก็จะมีความขาวขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับนำกระท้อนที่สะเด็ดน้ำแล้วนะครับ มา ใส่ในกระปุกนะครับ บรรจุในกระปุกนะครับ เพื่อที่จะเตรียมใส่ในน้ำเชื่อมต่อไปนะครับ กระปุกนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปเลยนะครับ หรือท่านใดที่ทำไว้สำหรับรับประทานเองก็สามารถใส่กล่อง บรรจุเก็บไว้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำน้ำเชื่อมนะครับที่เราทำเตรียมไว้นะครับสัดส่วนการทำน้ำเชื่อมนี้นะครับ ดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ในขั้นตอนการทำน้ำเชื่อมนี้นะครับ ก็คือสามารถทำเตรียมเก็บไว้ได้นะครับ แล้วเราจะนำน้ำเชื่อมที่ทำเตรียมไว้แล้วนี้นะครับ มาเทใส่ ในกระท้อนนะครับ แล้วก็ ปิดฝานะครับก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการทำกระท้อนลอยแก้วนี้นะครับ ในการเก็บรักษากระท้อนลอยแก้วนี้นะครับ ให้แช่ไว้ในช่องแช่แข็งของตู้เย็นครับ จะเก็บรักษาไว้ได้นานประมาณถึง 6 เดือนเลยครับ จากนั้นมาในส่วนของเศษกระท้อนที่เหลือจากการแกะสลักทำกระท้อนลอยแก้วไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะนำมา ลวกในน้ำต้มเดือดเหมือนกันนะครับ เพื่อให้มีความลดความฝาดนะครับ แล้วก็ให้ กระท้อนมีความนิ่มยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะนำลอยแก้วนะครับนำไปลอยแก้วเช่นการใส่กระปุกใส่น้ำเชื่อมเก็บไว้เพื่อที่จะนำไปทำน้ำกระท้อนปั่นได้ต่อไปครับ ครับแล้วก็ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคลิปอธิบายวิธีการทำกระท้อนลอยแก้วนะครับนำมาฝากกันในช่วง ที่เทศกาลกระท้อนออกผลผลิตในช่วงนี้นะครับ